ในเวลาเดินจงกรมบนพื้นหินแบบนี้โยม จุดประสงค์ก็เพื่อรู้สึกตัว นะไม่ว่าจะเป็นพื้นหินหรือพื้นปูนเราก็เดินเพื่อฝึกรู้สึกตัวในขณะกำลังยกกำลังย่างกำลังเหยียบนะจะถอยหลังหรือเดินหน้า นะแต่ยิ่งมีพื้นหินแบบนี้ยิ่งดีนะก้อนหินเนี่ยจะตำเท้าเรานิดหน่อยเพื่อให้รู้สึกตัวก็จะรู้สึกตัวว่าตอนนี้กำลังเหยียบวัตถุลักษณะอย่างไร แต่มันจะรู้สึกตัวมากกว่านี้อีกถ้าหากว่าไปเหยียบตะปูเข้า นะไปเหยียบ อะไรแหลมคมเศษกระเบื้อง นะไปเหยียบของแหลมๆคมๆเข้าสมมติว่านี่เป็นกระเบื้องนะก็ เหยียบไปนี่จะรู้สึกตัวมากกว่าเดิมรู้สึกจนสะดุ้งกันเลยทีเดียว มันก็เหมือนกับชีวิตบางช่วงของชีวิตนั่นแหละโยมเนาะ ว่าเราใช้ชีวิตในทุกวันนะโยมมันก็เจอเรื่องกระทบกับคนนั้นกระทบกับคนนี้กระทบกับงานอะไรต่างๆก็เหมือนกับก้อนหินจำนวนมากมายขนาดเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกตัวว่าพรุ่งนี้เราจะต้องไม่กระทบคนนั้นไม่กระทบคนนู้นไม่กระทบคนนี้แต่มันมีบางช่วงของชีวิตที่มันเจอแบบหนักๆจริงๆ บางช่วงของชีวิตที่มันเจอ เศษแก้วจริงๆตะปูจริงๆตำซะจนเท้าเป็นรูเลยทีเดียวเลือดออกเลยก็หมายถึงว่าเจอเรื่องที่มันหนักเกินกว่าเรื่องปกติทั่วๆไปที่เจอบางคนแทบจะฆ่าตัวตายแทบจะฆ่าคนอื่นตาย แต่เชื่อไหมโยมชีวิตมันต้องเจอจริงๆนะ มันต้องเจอเศษแก้วในชีวิตมันต้องเจอตะปูในชีวิตจริงๆแต่กลัวอย่างเดียวคือกลัวมันจะติดเชื้อ นะถ้าตำเท้าเข้าไปแล้วนะแล้วเท้ามีแผลนะ เท้ามีแผลนะแล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปใช้ชีวิตแบบทั่วๆไปคือไปเจอปัญหาเดิมๆปัญหาก้อนหิน วันนี้เราเจอปัญหาเศษแก้วเจอปัญหาตะปู แล้วก็มีแผลมีแผลคือมีความทุกข์ในใจสารพัดมากมาย แล้วเราก็ไปเจอ ความทุกข์สามัญทั่วๆไปคือก้อนหิน แต่สุดท้ายมันติดเชื้อเพราะมันมีแผลแล้วมันก็ไปติดเชื้อกับก้อนดินก้อนหินต่างๆนะก็ยกตัวอย่างเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าเหมือนกับการที่ เจอเรื่องนอกบ้านสารพัดเรื่องโกรธคนที่ทำงานมาลงกับลูก นะโกรธคนที่ทำงานมาลงกับแม่กับพ่อที่นอนป่วยติดเตียงกับสามีกับภรรยาที่ เอาไฟข้างนอกเข้ามาในบ้าน นะหรือว่าไปลงกับเพื่อนร่วมงาน กลายเป็นปัญหาอีลุงตุงนางไปหมดเลย ฉะนั้นฝึกสติเพื่อรู้สึกตัว งั้นไม่ว่าจะเหตุการณ์ใดๆในชีวิตนะโยมเหตุการณ์เล็กหรือเหตุการณ์ใหญ่ๆบึ้มๆของชีวิตเนี่ย มันก็เพื่อรู้สึกตัวรู้สึกว่า กำลังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อให้ได้เกิดปัญญาในการพิจารณาว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงกันต่อไปเราจะเดินยังไง นะไม่ให้ชีวิตของเราเนี่ย มันเกิดความทุกข์จากสิ่งที่มันกระทบทั้งโดยสามัญและ โดยความทุกข์แบบพิเศษแบบใส่ไข่แบบนี้ความทุกข์พิเศษ นะก็ฝึกรู้สึกตัวเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นว่าทุกอย่างมันก็เกิดดับทั้งนั้นมันไม่ได้มีอะไรจีรังยั่งยืนอยู่กับเราตลอดเวลาซะที่ไหน ธรรมะกับการ ฝึกเจริญสติเดินจงกรมเพื่อรู้สึกตัวนะก็ขอให้เป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆเช้านี้ขอเจริญพร ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขกับการทำงาน ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทุกๆท่าน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจขอให้ปลอดภัยในการเดินทางทุกๆคน